หอมมากอ่ะ
ดีสุดๆ อร่อยมากเลย นี่คือขนมครกที่หรูที่สุดในชีวิตที่เคยกินมาเลย สวัสดีครับทุกคนมาพบกับกินข้าวกับบ
เยู
ม
้
วันนี้พามากินอาหารไทย
ใช่แล้ว
นานก็เรียกว่าห่างหายไปนานนะ
นานอยู
ไปกินญี่ปุ่นไปกิน
่
ฝรั่ง อะไรอิตาลีอะไรเยอะอยู่ จนวนกลับมาที่อาหารไทยแล้วนะฮะ
ใช่
ก็ร้านนี้ก็เป็นร้านที่อยู่ใน list ของเรามานานมาก
โอ้อยากมานานมาก
ร้านนี้มีชื่อว่า eightytwenty นะทุกคนหลายๆคนรู้จักอยู่แล้ว
อืม
อยากอธิบายความหมายของชื่อร้านนิดนึงเพราะว่าเขาบอก
อืม
eightytwenty มาจาก 80 20 80 เนี่ย
อืม
คือเขาบอกว่าเราจะรู้สึกได้ถึงความเป็นอาหารไทยแบบ 80% เลย
อืมอืม
รสชาติแบบไทย
อืม
ใช้วัตถุดิบไทย
ใช่อีก20
อีก 20% มันคือการ twist
อืม
รังสรรค์เมนูของเชฟที่แบบ
ใช้ modern technique เข้ามาทำ
ใช่ ซึ่งน่าสนใจมาก แล้วก็ร้านนี้ได้ Michelin star ด้วย
ใช่ติดกันมาแล้ว5 ปี
คือร้านนี้จริงๆ เกิดมาตั้งแต่ก่อนที่ Michelin Guide จะอยู่ในประเทศไทยอีก
ร้าน นี้เปิดมาประมาณ8 ปีก็ตั้งแต่2016 Michelin Guide มา 2017ปลายปี
ใช่ไหม ทำเลของร้านเนี้ยอยู่ตรงถนนสี่พระยา แถวแถวเจริญกรุงสี่พระยาแถวแถวเนี้ยแน่นอนอยู่แล้ว
อืม
นักท่องเที่ยวเยอะ รู้เลยว่าแบบแถวแถวเนี้ยมันจะมีร้านอาหารที่แบบนักท่องเที่ยวอยากกินเขามาเมืองไทยเขาก็คงอยากกินอาหารไทยอร่อยอร่อยัปะ
อยากกิน ม นดูอยู่ถูกที่ถูกทาง
เออใช่
เออ
แล้วการตกแต่งร้านมีความแบบโอสกูนิดๆก็ดูเหมาะกับโอทาวก็เรียกว่ามาทางเดียวกัน
เออใช่ คิดเยอะ เออ
นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสดีมากๆ เพราะว่าเรามีคนเลี้ยงข้าว
อู้
ใช่ไหม
ใช่
นั่นก็คือบัตรเครดิตธนาคาร UOB นั่นเองนะครับ
ใช่เลย
เพราะอะไรครับพี่บอม
ซึ่ง UOB เนี่ยมันเป็นธนาคารเดียวในประเทศที่เป็น Official Partner กับ Michelin Guide
ซึ่งตอนนี้เขามีแคมเปญนะฮะทุกคนอร่อยล่าดาวกับ UOB ที่ร้าน Michelin Star นะครับ
อืม
แล้วก็เขายังเป็นบัตรเครดิตที่มีโปรโมชั่นร่วมกับร้านมิชลินเนี่ยเยอะที่สุดเลย
อืม
นะผู้ถือบัตรเครดิตธนาคาร UOB หรือว่า Tomorrow ก็จะได้ส่วนลดเนี่ยสูงสุดถึง 15% เลยนะ
โอ้
ซึ่ง 15% นี่สำหรับร้านมิชลินมันเยอะมากนะทุกคน
เยอะอยู่นะ
มันแบบมันไม่ใช่ว่าทุกร้านจะมีแบบโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ
เออ
แล้วนอกจากนี้สำหรับ Top Spender เนี่ยยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับไมล์ของ
อืม
Royal Orchid Plus เนี่ยอีก 250,000 คะแนนสำหรับ Top Spender 1-5 นะครับ
โอ
เยอะมากนะ
250,000ก็คือประมาณแบบบิน first class ไปกับ
สักที่หนึ่งได้เลยนะฮะส่วนคนที่เป็น
ยุโรปอะไรอะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
Top Spender อันดับ 6-10 ก็จะได้รับ
อืม
voucher ไปทานอาหารที่ร้านนวะด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นร้านอาหารที่ได้ Michelin Star เหมือนกันนะฮะมูลค่า
อ่า
9,600 บาทบวกๆ 1รางวัลได้
อืม
2 ที่นะครับ
อ่า
ก็เรียกว่าไปใช้จ่ายกันให้เต็มที่
เต็มที่
คุณก็จะได้รับรางวัลที่เขาบอกไปใครที่เป็นสายล่าดาวก็ห้ามพลาดแคมเปญนี้เลยนะครับผม ไปถ้างั้นวันนี้เราไปอร่อยล่าดาวกันเถอะครับพี่บอมครับ
พอมากรอ
ทำไมเรายังไม่มีเครื่องดื่มครับ
<laughs> รอคอร์สเริ่มกัน
ที่เนี่ยเขาจะเปิดเฉพาะตอนเย็นนะ
ใช่แล้ว
มีเฉพาะดินเนอร์มี2รอบคือ6โมงกับ2ทุ่มครึ่งคอร์สราคา 4,200 บาทบวกๆแล้วก็มี add-on เมนูด้วยแล้วก็มี wine pairing ด้วย 2,800 บาทบวกๆได้6แก้วก่อนเริ่มรับประทานเขาจะเอา box of spice พูดให้มันกระแดะไปอย่างนั้น ก็คือเครื่องเทศทั้งหลาย
เครื่องเทศที่ใช้วันนี้
สารพัดของกุ๊กกิ๊กเพื่อรวมกันเป็น Powerpuff Girl ไม่ใช่อันนี้ถ้าจะเล่าให้ฟังง่ายๆก็จะมีเครื่องต้มยำนะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดมี
เกิด อืม
star anise กานพลูมี
การพลู
finger lime คาเวียร์มีข้าวเหนียวดำ
อืม ข้าวเหนียวแดง
ข้าวเหนียวแดงมีมะแขวน
อ่า
แล้วก็มี cardamom
คาร์ดามอม
คือถามว่าเอามาโชว์ทำไมพวกเราคนไทยอ่ะเราก็คุ้นเคยกับไอ้สิ่งพวกนี้อยู่แล้วแหละแต่ถ้า
แต่ฝรั่งอาจจะไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน่เลยก็ได้อืม
ใช เขาก็จะแบบไม่ค่อยรู้จักว่าเอ้ยเครื่องเทศบ้านเรามีอะไรบ้างเราใช้อะไรทำอาหารบ้างเขาก็จะมาโชว์ให้ดูก่อนว่าแบบเนี่ยเดี๋ยววันนี้คุณจะได้กินเมนูที่ถูกรังสรรค์
อืม
จากสิ่งเหล่านี้นะ ชีสก่อน
ชีส
เอ้ยจังหวะที่จะชนเมื่อกี้เราต้องเอียงแก้วนิดนึงนะผมแบบแนะนำทุกคนนะเวลาเราชนไปตรงๆนะมันจะกัดออกกวนนิดนึงมันจะแบบมันจะยากมันจะแบบเสียงมันจะไม่
มันยากมันยากมันยาก แล้วก็ไม่รู้จะโดนปากแก้วแตกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยด้วย
เสียงมันไม่ แต่เวลาทำเราต้องเฉียงนิดนึง
อืม
แล้วเสียงเฉพาะ
ง่ายด้วย
เราดูอีโมจิ ที่มันเป็นรูปแก้วแชมเปญ ชนกันน่ะเขาก็จะไขว้กันนิดนึงเพราะว่าจริงแล้วมันต้องไขว้กันนิดนึง
เออไขว้กัน
โอ้ย appetizer เรา snack เราน่ากินมากเลยเริ่มต้นจากอันนี้ก่อนเลยไข่ลูกเขยชื่อภาษาอังกฤษโคตรน่ารักเลย Son in law egg ลูกเขยแถมราดคาเวียร์มาด้วยมีความเป็นแบบเป็นมูสเนาะ
อืมเป๊ะ
ไข่ลูกเขยแบบ
ยัน หอมเจียวอะ
ยันหอมเจียวเลยความสุกของไข่นี่คือมันเป็นไข่ feel ไข่ลวกนะ
อืม
ทำออกมาเป็นโฟมมูสผสมเข้าไปแล้วคือซอสที่มันเป็นรสมะขามอ่ะมันไม่ได้เปรี้ยวเกิน
อืม
ไม่ได้หวานแหลมเกินรสชาติมันละมุน
มันดี
มันเป็นไข่ลูกเขยที่ผู้ดีมากๆผมบอกเลยต่อมาด้วยอันนี้ฮะมันคือข้าวจี่แจ่วบองข้าวจี่มันก็ feel ข้าวเหนียวย่างเนาะแจ่วบองก็คือเป็นซอสแจ่วถ้าเกิดเป็นบ้านเราเขาจะใส่ปลาร้าแต่ว่าเชฟของคนนี้เชฟ
ข้าวเหนียวย่าง
head chef ที่เนี่ยเป็นคนลาวแล้วเขาก็เลยบอกว่าอยากเสิร์ฟเป็นลาวสไตล์ก็คือไม่ได้ใช้ปลาร้านะฮะ ข้าวเหนียวจิ้มแจ่วมันคือ feel แบบ เวลาเรากินอาหารอีสานแล้วเราเอาข้าวเหนียวหยุดออกมาแล้วก็ไปจิ้มน้ำแจ่วแล้วก็ใส่ปากแต่ว่าพอมันเอาไปจี่ไฟมันหอมขึ้นมีกลิ่นของ
อืมทรงนั้นน่ะ ใช่ทรงนั้นแหละ
smoke ขึ้นมาแล้วถัดมาก็ยังอยู่ในโซนเดียวกันแต่ขึ้นมาหน่อยเป็น beef tartare อยู่ในทาร์ต
ก้อยเนื้อ
เมนูนี้ของบ้านเราอ่ะมันคือ beef tartare เลยนะแต่แค่แบบใช้สมุนไพรคนละแบบ
เออ ใช่ใช่ใช่ เขาใช้ออสเตรเลียนวากิว
เนื้อกลิ่นหอมมากเลย
อืม
แล้วมันก็มีแบบเจลมะนาว
เจลมะนาวแล้วก็เจลไข่แดง
แล้วโปะคาเวียร์ข้างบนเพื่อเพิ่มความเค็มเข้าท่า
อืม อร่อย
แล้วก็สุดท้ายคือเมี่ยงคำนะฮะ
เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำนี่คืออันที่บูมรู้สึกว่ามันคือเมี่ยงคำตั้งแต่ใบชะพูแล้วรสชาติก็ใช่ด้วย
เป๊ะเลยอ่ะ
มันจะต้องมีกุ้งกับมะพร้าว
มะพร้าวกุ้ง
แล้วก็คั่วเป็นคาราเมล
แล้วแทนที่จะใช้มะนาวแบบเป็นชิ้นๆเนี่ยใช้ finger lime แล้วมันจะไม่มีความขมที่เปลือก
แต่ว่ามีชมพู่ที่ add layer ของความแบบกรุบๆเพิ่มเข้ามา
รสชาติหลากหลายดิไม่ได้ไทยจ๋าแบบเข้มข้น
ถ้าเอาพูดถึงความจัดจ้านอ่ะอาหารไทยที่เรากินกันทุกวันมันจะจัดจ้านกว่าแต่ถ้าถามว่าองค์ประกอบมันครบไหมมันครบเลยแบบว่าโปรไฟล์คือใช่เลยปฏิเสธไม่ได้ในทุกอัน
ครบ ใช่
น่าตื่นเต้นและน่าตื่นเต้น
ดี
นี่เมนู add-on ของเรานะฮะนั่นคือขนมครกครับแต่มาคู่กับ
คาเวียร์
คาเวียร์ครับ
คาเวทิน
อ๋อ โอ้โหผมนึกว่าจะใช้เป็นกระปุกนี้เลย ขนมครกร้านนี้เขาให้เราเลือกหน้าเองเครื่องเขามีทั้งมะยมดองมีดอกกุ้ยช่ายมีหอมแดง แล้วก็มีมายองเนสที่ปรุงรสมาด้วยมะนาวกับน้ำมะพร้าวเขาบอกว่า ให้ปรุงรสได้เองตามใจชอบ
อืมคือปกติคาเวียร์กินกับลีนี่อันนี้ก็กินกับขนมครก
น่ากินมากเลย ไม่อยาก spoil เลย
อืม กะทิเข้าถึงเลยอ่ะ
คือแบบเราก็ไม่คิดว่ากะทิกับคาเวียร์แม่งไปด้วยกันได้แต่แม่งไปด้วยกันได้แบบโคตรอ่ะมันมีตัวเชื่อมคือมายองเนสเว้ยแล้วเขาปรุงรสดีมากเลยนะตอนแรกอะบุมนึกว่าถ้าเราใส่เครื่องเยอะเกินไปอ่ะกลิ่นมันจะแรง
อืม เออ ใช่ เออเดี๋ยวมันจะกรอบ
แต่จริงๆคือไม่เลยเพราะว่ากะทิอ่ะมันข้นมาก
ข้นมาก
เขาใช้แบบหัวกะทิแบบเข้มข้นเลยอ่ะทำเป็นขนมครกเราใส่ไอ้ที่เหลือเข้าไปทั้งหมดอ่ะได้เลยแบบ
อืม จริง
อัดลงไปได้เลย
จริง
มันกระทบ กะทิมัน ไม่กระทบกระเทือนเลยมันแบบ มันยืนหนึ่งได้เลยนี่คือขนมครกที่หรูที่สุดในชีวิตที่เคยกินมาเลย สังเกตอะไรอย่างปะ ไอ้ที่วางจานเขา
เป็นใบไม้
ที่เขาใช้เป็นใบไม้อะคือเขาใช้เป็นดินเผานะแต่ความรู้สึกมันเหมือนแบบเวลาพี่บอมกินร้านอาหารไทยย้อนไปสัก20 ปีที่แล้วอะที่เขาจะชอบมีอะไรแบบเนี้ยเนี่ยอย่างผนังด้านข้างก็ใช้เป็นภาพลายไทยนะแต่ว่าเป็นเรื่องราวของแบบคนทำอาหารนะ
อืม
เห็นปะเนี่ยล้มวัวเห็นปะล้มวัวนี่ของดองแต่ข้างหลังอะมีที่ปั่นด้วยเห็นปะ
มีที่ปั่น modern
เป็นแบบ modern อะดูแบบกวนๆดีอะ
คิดเดียวเนาะ
เหมือนมันเป็นตัวตนของเขาจริงๆอะ
ครับ
ครับ
ญี่ปุ่นนะครับ
ไวน์ญี่ปุ่นครับตอนนี้ เทรนด์กำลังมา
อันนี้เขาบอกว่าเป็นไวน์จากญี่ปุ่นนะ แล้วก็ปกติญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะปลูกพันธุ์องุ่นที่เป็น original ของเขาชื่อว่าพันธุ์โคชูโปรดิวเซอร์คนนี้เขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากแบบ อัลซาสคือคนทำริสลิง
กลิ่นเนี้ยมันเหมือนกับมันมีความแบบ หินหิน มันมีความแบบ ริมทะเล เหมือนแบบมาจากเกาะอะ
ญี่ปุ่นก็คือเกาะอย่างเงี้ยเหรอ
เออเออใช่ใช่ใช่เหมือนมันมาจากเกาะอย่างนั้นเลย
พอพี่บอมแบบสอนบูมว่าไวน์มันกินที่กลิ่นประมาณ 80% น่ะมันก็รู้สึกว่าแบบ อยากจะดมมันไปเรื่อยๆอ่ะ
ชิมดิชิ
ชิมแล้วต้องอมไว้ในปาก
รสชาติอร่อยไหมเท่า รสชาติอร่อยไหมเท่ากิน เออ
เมนูนี้ดูดีมากเลย เมนูนี้คือเป็นแกงหอยใบชะพู feel กับแกงใต้อ่ะเหมือนกินแกงปูใบชะพู
อืม
ก็นี่เป็นแกงหอยแทนแต่ปกติเขาจะใช้หอยแมงภู่แต่นี้เขาใช้เป็นฮอกไกโด
หอย
scallop แล้วก็ทำแกงอ่ะเป็นน้ำซอส แล้วก็หยด oil ใบชะพูที่เอาไปคั่วกับน้ำปลา
อืม อืม หอมมากอ่ะ
ดีสุดๆ
เนอะ
บูมบอกเลยนะฝรั่งที่เขาเดินมากินร้านอาหารไทยร้านเนี้ยเขาก็กินร้านอื่นไม่ค่อยอร่อยละ <laughs> โอ้ ชิมน้ำแกงนิดนึงแล้วเป็นแกงใต้แกงแบบแนวใต้เลยอ่ะ
อืม คือรสชาติอะคนต่างชาติกินง่ายมากเลยนะแต่ว่ามันมี ingredient ความเป็นไทยครบมากเลย scallop ดีดี
มันเป็นวัตถุดิบขี้โกงอ่ะ
ใช่
scallop มันไปอยู่กับอะไรก็อร่อย
แต่แกงเขาทำได้กลมกล่อมมากเลยเนาะ
เผ็ดนะแต่ว่าไม่ได้หวานนำ
อืม
ไม่ได้เค็มโดด
อืมครบรสแต่ลดความเผ็ดอร่อย
อร่อย
เราสนใจโฟมข้าวต้มก่อน <laughs> ก็คือไรซ์แหละ
อันนี้มาแปลกข้าวต้มปลา คือเอาดมกลิ่นเฉย <laughs> ดมกลิ่นปุ๊บขึ้นช่ายเตะจมูกปุ๊บแม่งข้าวต้มปลาทันทีข้าวต้มปลาทันทีเลยคือเขาบอกว่าจานนี้ใช้เป็นข้างล่างสุดนี่เป็น Brittany oyster
อืม
จากฝรั่งเศสแล้วก็มีปลาอินทรี
ปลาซี
แล้วข้างบนเป็นโฟมข้าวต้มเสิร์ฟเย็น
อืม อืม
แล้วก็มีข้าวพอง
อืม
และหนังปลากรอบ
ขึ้นช่ายใช้เป็นขึ้นช่ายดอง
มันเหมือนข้าวต้มปลาที่ฟิวชั่นกับซาชิมิ
หรือข้าวต้มปลาแหละที่ตีความใหม่
มีสีส้มๆเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยอ่ะเอ้ยไม่
ซอสอะ
เต้าเจี้ยวดองซอสเต้าเจี้ยวไง
ซอสเต้าเจี้ยว
เวลาไปร้านข้าวต้มปลาเอา
มีซอสเต้าเจี้ยว
ปลาจิ้มซอสเต้าเจี้ยว
แปลกนะ
บูมชอบคำที่เป็นปลาอินทรีมากกว่า oyster อาจจะเป็นเพราะบูมไม่ได้ชอบ oyster ขนาดนั้น แต่บูมว่าไอ้คำที่มันเป็นปลาอินทรีอ่ะคือมันใช่เลยอ่ะมันแบบ exactly ข้าวต้มปลาโอ้มาถึงเมนูสุดท้ายของ appetizer นี่ยังไม่เข้า main เลยนะฮะแต่นี่คือลาบเป็ด presentation เขาน่าสนใจมากเลยมันจะมีส่วนที่เป็นอกเป็ดก่อน
อืม
คือเป็ดเนี่ยเขาจะเอาไปหมักในชาไทยเมื่อกี้เขาเอาเป็ดมาโชว์
เปิด
กลิ่นชาไทยแบบฟุ้ง
เปิดปุ๊บชาไทยฟุ้งบุบเลย
ขึ้นมาเลย แล้วก็มาทานคู่กับข้าวเหนียวรีซอตโต้แล้วก็กินคู่กับปีกเป็ดคือเป็นปีกเป็ดืย่างคู่กับซอสลาบเป็ด
อ ม
puree ทำจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์ขอชิมจากอกเป็ดก่อน อ๋อนุ่มเครื่อง herb ไทยว่ะเครื่องสมุนไพรไทย
อันนี้อร่อยจังอะ
แล้วตัวแบบปีกเป็ดคือเขาทำการทำแบบ
ดีโบนเรียบร้อย
debone แล้วก็ stuff ด้วยเครื่องลาบ ลาบเป็ดอะโคตรลาบเป็ด
อืม มันเหมือนลาบเป็ดจานๆอย่างนั้นน่ะ
แล้วก็ข้าวเหนียว
เออ
ลาบเป็ดข้าวเหนียวเฮ้ยแล้วไอ้ปีกเป็ดเขาย่าง burn ไฟมามันมีความหนังแบบกลิ่น smoke ไม่ไหม้นิดนึงอ่ะเหมือนเวลาพี่บอมไปกินปีกไก่เสียบไม้ตามรถเข็นนะ
อืม เออ
ใช่เลยแล้วก็แต่ข้างในอ่ะหั่นออกมาปุ๊บมันกลายเป็นเครื่องยำเครื่องลาบ
เอาอีกรอบไป โอ้แต่ข้าวเหนียวนี่ดีงาม
ข้าวเหนียวด้วยบูมกำลังคิดอยู่เลยว่าเติมได้ไหมแต่ถ้าจะมีอะไรนิดนึงอ่ะรู้สึกว่าปีกเป็ดอ่ะเนื้อมันแน่นไปนิดนึงว่ะ
มันแน่นมั้งมันแน่นมาหมดแล้ว
ส่วนหนึ่งเขาอาจจะอยากทำให้ชิ้นมันใหญ่ด้วยมันดูแบบ
อิ่มดิ
ดู จานเมนของเราครับวันนี้มาเป็นสำรับเลยนะฮะนี่เขาเสิร์ฟข้าวก่อนนะฮะข้าวน่ากินมากเลยหุงในหม้อดินด้วยเขาจะหุงข้าวด้วยวิธีโบราณนะฮะทุกคนก็คือเป็นการหุงแบบเช็ดน้ำจะมีการใส่เครื่องเทศลงไปด้วยแถมใช้น้ำมะพร้าวในการหุงด้วยนะครับส่วนกับข้าวของเราวันนี้แกงอ่อมเนื้อควาย เราจะได้กินเนื้อควายนะฮะทุกคนแล้วก็จะมียอดฟักแม้วผัดกับแหนมแล้วก็ใส่ปลาดุกฟูด้วยส่วนฝั่งนี้จะเป็นไก่ย่างซึ่งจะเป็นไก่ย่างแกงฮังเลนะฮะจริงๆเขาบอกว่าเขาใช้เครื่องอินเลซึ่งจริงๆมันเป็นของฝั่งพม่าเอาจริงคือข้าวน่ากินมากครับทุกคนขอชิมข้าวเปล่าๆก่อน รู้สึกว่า หุงด้วยมะพร้าว
อ่ะ หวานหวานนะมะพร้าวนิดนึง
หวาน แล้วก้นหม้อมันจะมีความแบบ
ติดติดกระทะนิดนึง
เกรียมๆนิดนึงอ่ะชอบอะไรอย่างงี้มากเลย
ดี
ชอบอะไรอย่างงี้มากเลยเราแกงก่อนเลยป่ะ
ไม่เคยกินเนื้อควายขนาดนี้เลยนะเคยกินแบบ
จริงจังมากๆแล้วก็เนื้อควายมันต้องกินกับผักแพรวนะมันเป็นสไตล์เพราะว่าบูมไปกินแบบลาบเนื้อควายที่ แบบเหนือทางเหนือเขาก็จะใส่ผักแพรวเยอะๆหน่อย
อืมเพราะว่าเนื้อมันมีกลิ่นแรง
คือบูมไม่อยากใช้คำว่ากลิ่นแรงอ่ะแต่มันเหมือนกับ กลิ่นมัน intense กว่า
อืม
แปลกดีนะพอมันกินกับข้าวอ่ะกินกับแบบเนี้ยมันจะไม่รู้สึกถึงความหวานอันนี้อร่อย
อืมอร่อย พี่มันไม่ค่อยใช่สายเนื้อแรงเนื้อกลิ่นแรงเท่าไหร่อาจจะต้องกินมันแก้วตบลงมา
อร่อย
อืม
เราต้องกินคู่กันใช่ไหม
อืมน้ำมันหอมแล้ว มีความเกาหลีป่ะ
เหมือนร้านไก่ทอดร้านหนึ่งใช่ไหม
<laughs>
เนื้อนุ่มมาก
เนื้อนุ่มเนื้อนุ่มจริง
แล้วกลิ่นแกงของเขาคือมันใช่อ่ะแบบมันเป็น feel แบบแกงเหนือมันไม่เหมือนอีสานไม่เหมือนไทยไม่เหมือนใต้
อืม เครื่องเทศมันไม่เหมือนกันไง
แล้วพอเขาเน้นผักแพรวกับมะแขว่นอ่ะมันจะได้ feel เนี้ย
แต่ผักแพรวมันเข้ามาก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 เลยนะผมคืน
ปกติอ่ะไม่ได้ชอบกินผักแพรวเป็นเหมือนกันปะ
เปรี้ยว ผมคืนเปรี้ยว
แต่พอกินอันเนี้ยแล้วมันได้อ่ะต่อกันที่ผัดผักบูมชอบนะ
ผัดผักแหนม
บูมชอบที่เขาเสิร์ฟแบบมีผักมีเนื้อแบบมีทั้งเป็นแบบแกงกับแบบเป็นของย่าง โหผัดผักยอดเยี่ยม
โอ้โห
ใช่ป่ะ
น้ำมันหอย
ไม่รู้ใส่อะไรไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่าอร่อยอ่ะ มันเป็นยอดฟักแม้วผัดใส่แหนมใช่ป่ะทุกคน แหนมเขาทำเอง แล้วก็มันจะมีความเปรี้ยวที่ละมุนลิ้นนิดนึง มันไม่ได้แบบไม่ได้เปรี้ยวจนน่ารำคาญเหมือนแหนมทั่วไปอ่ะ
อืม
แล้วก็เขาใส่ไข่ มันจะมีความหอมไข่กระหอมหอมกระทะของไข่
ทำกระทะ
แล้วก็ใส่โรยโรยปลาดุกฟู
แต่มันไอ้ดีที่สุดมันคือไอ้ปลาดุกฟูเนี่ยนะ
โรยปลาดุกฟูมาให้มันมี texture กรอบๆอ่ะ
โอ้ยอันนี้อร่อยอร่อยเครียดอ่ะโคตรดีอ่ะ
อันนี้ดีดีมากเลยผัดผักดีมากจริงคือแกงอ่ะอร่อยนะแต่ผัดผักมาตอนแรกคือดูหน้าตาผัดผักมันดูแบบ
มันดูไม่ได้
มันดูสู้ไม่ได้อ่ะ แต่แม่ง โห
โอ้ MVP ว่ะ
อ่ะเอาไก่ไปหนึ่งชิ้น ไก่ย่างแกงฮังเล ข้างบนที่เห็นเป็นผงๆนั่นคือไก่กรอบเอ้ยหนังไก่ทอดกรอบนะ โอ้พี่บอมชอบชัวร์
อืม วันนี้อร่อยมากอ่ะ
มันเป็น feel ไก่สเต๊ะเขาใช้อกไก่นะ แต่มันมีความหอมขมิ้น หอมเครื่องแกงฮังเล ความสุกคือพอดีเป๊ะ
โอ้ยอร่อย
หนังกรอบ
วันนี้ดีจริง main course ที่นี่คือ เอาเรื่อง
อืม อร่อยนะ โอ้ของหวานของเราครับ บัวลอย
บัวลอย
แต่เป็นบัวลอยแบบ ถูกแยกส่วนมาแล้ว
อืม
นะ
โอ้ยน้ำกะทิ
น้ำกะทิดีป่ะ
กินน้ำกะทิ
เข้มข้นมาก ปกติบัวลอยอ่ะ มันคือแป้งมันปั้นรวมกันเป็นก้อนๆ แล้วก็เอาไปต้ม แต่นี่คือเขาเอามันเทศอ่ะ
อืม
ไปอยู่เป็นข้างล่างสุด แล้วใช้เป็นไอติมงาดำแล้วเป็นแผ่นแป้งโมจิโปะทับข้างบน
อร่อยมากเลยอ่ะ
เข้าใจเลย มันใช่เลยบุมชอบความน้ำกะทิที่มันหอมๆอะแล้วมันมีมะพร้าวอ่อนด้วยเป็นส่วนผสมที่เขาคิดมาแล้วว่ามันดี กินจบแล้วทุกคน
อืม
วันนี้ชอบอะไรมากสุด
เอาเลยป่ะ
เอาเลยพี่บอมตอบกัน
ไก่แกงฮังเลคือที่สุดของวัน
ไก่เหรอ ขอบคุณที่เลือก
ใช่คือที่สุดของวัน
ขอบคุณมากที่เลือก เพราะบุมชอบอันนี้มากเหมือนกัน บุมชอบอันนี้มากเหมือนกัน
ไก่ทำอกได้นุ่มเหมือนสะโพกไม่พอหนึ่งนะสองคือหนังไก่ข้างบนเนี่ย infuse ไปด้วยรสของแกงฮังเลแล้วก็มี crumble ของที่เป็นหนังไก่กรอบอะโรยข้างบน
ดี
แล้วรสชาติคือสามารถกินเปล่าๆได้
อืม
และสามารถกินกับข้าวได้ด้วย
อืม
ดีมาก
อืม บุม ตอนแรกบุมยังไม่เลือกแล้ว แต่บุมแม่งต้องให้
พัก
ผัดผักจริงๆ ฟักแมวโคตรอร่อยเลย
โคตรดี
โคตรดี คือแต่เอาจริงๆคือต้องพูดว่าเมนทั้ง3อันอ่ะ
อืมดีดีมากๆดีมากๆทั้งสามตัว
บุมว่ามันเข้ากันหมดเลยมันเข้ากันหมดเลยจริงๆบุมอยากให้แกงอ่อมควายอ่ะอร่อยมากเลย แต่ที่ไม่เลือกอ่ะ
และ
เพราะว่าเป็นคนไม่ได้ชอบกินผักแพรวขนาดนั้น เหมือนแบบมันเป็นรสชาติที่เข้ากันนะ แต่แค่ถ้าให้เราเลือกเองเราจะแค่ไม่ได้เลือก แต่ฟักแมวนี่คือ feel at home สุดๆ เขาต้มชามนะ แล้วก็มีอันนี้เป็นกับข้าวอย่างเดียวบุมพอละ
ได้เลยมีครบรส
บุมได้เลย แต่อีกอันนึงที่แอบรู้สึกว่าอยากจะพูดถึงมันอ่ะ คือไอหอยเชลล์อ่ะ หอยเชลล์ก็ดี
แกงคั่ว
คือไอแกงนั้นอ่ะ โคตรอร่อยเลยไอแกงคั่วนั้นอ่ะ
แกงคั่วแกงคั่วดีมาก เพิ่มติดความเค็มไปนิดนิดเดียวนิดเดียว
ใช่ใช่
เออแต่ว่า appetizer กับ
อืม
snack ของเขาอะโชว์ความแบบ
อืม
Creativity ได้ดีมาก
นะโชว์ไอเดียโชว์ไอเดีย
โชว์ไอเดียได้ฟุ้งเลย
ส่วน main ตั้งแต่เป็ดลงมาเนี่ยโอ้โหเอาแบบเน้นๆเนื้อเนื้อกินแล้วอิ่มแน่นอน
main คือโอ้โห เป็ดควรจะไปอยู่ใน main
เออเป็ดควรจะไปอยู่ใน main ไอเดียของร้านนี้คือดีมากๆผมว่า
ดีมาก ขนมอร่อยมาก
ขนมอร่อย
มาก
แต่ใดๆคือต้องละไอ้ขนมครกไว้ คืออันนั้นคือเอามัสมาแล้วต้องสั่ง
มาลองลองลองเถอะลองเถอะลองเถอะ
โดยรวมแล้วรู้สึกว่าแบบมันก็สมแล้วอะที่เขาสามารถ maintain one Michelin star มาได้ 5 ปีซ้อนเงี้ย
อืม รับรองเลยว่า
มันแบบ
คนต่างชาติมากินเห็นวิธีการ cooking หลายๆแบบเห็น
อืม
วัฒนธรรมหลายๆอย่างได้ชัดในมื้ออาหารนี้มาก
อืม บูมว่ามันไม่ได้ใช่แค่ต้องต่างชาติอะคนไทยด้วยกันมาแล้วจะ
อืม
appreciate เหมือนกัน
อืม
เรารู้จักทุกอันเลย เรารู้จักทุกเมนูเลย
อืม
เรา relate ได้หมดเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่รสชาติอะมันเป็นแบบที่ มัน fine ขึ้นอะรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมคิดว่าถ้าเกิดใครยังไม่เคยมาลอง แล้วอยากกินอาหารไทยที่มัน มีความ
ยกระดับ
ครีเอทีฟ
อืม
ไปอีกแบบหนึ่งอะมาสักรอบหนึ่งน่าจะดี ก็จบแต่เพียงเท่านี้ไว้เดี๋ยวกินข้าวกับบูมด้วยกันใหม่มื้อหน้า แล้วเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตอนแรกก็ว่าจะปิดกล้องแล้ว
34
เปิดที่โฟมาเสิร์ฟ มีไอติมอัลมอนด์
ไม่ได้ แมคคาเดเมีย
ไอติมแมคคาเดเมีย มี financier อัลมอนด์ มีขนมบ้าบิน แล้วก็เยลลี่มะขาม อร่อย ไปได้แล้ว